โอ้อันนี้คือเบื่อแล้ว <laughs> ไม่นี้ GTR ปีอะไร อันนี้ต้องบอกปี 2024 34 GTR นะครับ คันนี้แหละที่จะไป SEMA Show นะฮะ ทุกคนแตะ 600 หมด แต่ยังไม่เห็นมีใครวิ่งผ่าน M3 คันสีขาวของเราสักคัน นี่ งาน Full Function Full Throttle นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นการ Track Day ขาย ไม่ขาย ขาย ฉลองครบรอบ 3 ปี 1 แถม 1 นะครับ มัดรวมกับเพื่อนมา เอาซะหน้าห้องขี้เลย มันจะใกล้อะไรขนาดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้เป็นไง พาเดินชมหน่อย ไม่ได้พาทุกคนชมอย่างเดียวนะ พาผมด้วยอันนี้เป็นยูนิฟอร์มใหม่นะครับสำหรับ Full Function ตอนนี้ก็ เข้าสู่โหมดแบบจริงจังแล้ว จริงจัง ก็คือแบบใส่เสื้อเชิ้ตนะ เดี๋ยวช่างทั้งหมดเดี๋ยวก็ใส่เสื้อเชิ้ตอย่างนี้ทำงานเลย นะแบบ
เรียกไม่ทักเลยเหรอพี่
โอ้อันนี้คือเบื่อแล้ว <laughs> ไม่ไปดีไม่ใช่หยอกเล่นนะใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ยังมีแบบอยากเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลอะไรเงี้ยอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเรียกว่า final แล้วนี่เป็น wrap ใสกันรอยมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ต้องเรียกว่า เวลาคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่า เฮ้ย อันนี้ GTR ปีอะไร อันนี้ต้องบอกปี 2024 เพราะว่าประกอบใหม่ทุกอย่างทุกเม็ดทุกตัวที่ Full Function เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คุณมาดูเดี๋ยวเนี่ยนี่พนักงานเรา เลื่อนรถนี่ต้องมีแบบผ้าคลุมบ่งคลุมเบาะนะฮะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความแบบสกปรกนะครับ คันนี้นี่ต้องบอกเลยว่า พร้อมและพร้อมที่จะออกไปเผชิญหน้านะฮะ กับ โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว แต่ว่าคิดว่าก็คงเป็นนอนเหมือนเดิม เรียกว่าเป็นนอน garage เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ JDM นี่คือแบบพลุกพล่านนะ ไม่ได้มาแต่งนะ เสีย สตาร์ทไม่ติด นะ คือช่วงนี้หน้าฝนก็จะเป็นช่วงซ่อมรถ พอซ่อมรถเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็ช่วงหน้าหนาวก็จะออกไปซิ่งกันนะ ก็จะเห็นรถ JDM เยอะหน่อยนะฮะ ต้องบอกว่าบางคันเนี่ยเป็นของผมเองอย่างเช่นคันนี้นะฮะ ซึ่งก็ขายอยู่ นะ ตอนนี้ก็เรียกว่าพร้อมจบทุกคันนะครับ โปรเจกต์ใหม่ที่เรากำลังจะลุยกันตอนนี้เลยดีกว่านะมาพามาดูนี้หน่อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเห็น body ทุกคนก็รู้เลยทันที นะ แบบนี้โป่งอย่างนี้Cefiro หรือเปล่า ไม่ใช่นะ34 GTR นะครับ คันนี้แหละที่จะไป SEMA Show นะฮะ สภาพตอนนี้ยังแบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่สู้ร้ายสู้ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้นี่คือจะเป็นแบบที่สุดของที่สุดเลยคือเขาเรียกว่า เทรนด์ตอนนี้ OEM plus นะ OEM คือ Original Equipment Manufacturing นะ แต่ว่า OEM plus คือเขาเรียกว่าเดิมๆ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคือมีของเดิมแล้วก็มีของแบบซิ่งบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อโช้คท่อนะครับ แต่ของเราเนี่ยล้อโช้คท่อ body part แต่ว่าภายในอาจจะแบบเดิมๆนะ มีแบบนิดมงนิสโมนิดๆนะฮะ แต่คันนี้ต้องบอกเลยว่า 800 นะครับ 800 ม้านะ แล้วก็เทอร์โบเดี่ยวสั่งมาแล้ว เทอร์โบเรียบร้อยแล้ว เครื่องอยู่ที่ลงกลึงนะครับ เปาโตเม่เพิ่งสั่งนะฮะ ท่อ ID เดี๋ยวโหให้คุณดูท่อ ID แบบ Full Function ออกแบบเองนะฮะ งานนี้งานสร้างมาก สร้างมาเพื่อการเจ๊งโดยเฉพาะเลย ต้องบอกเลย ขายไม่ได้แน่นอนทำแบบท่อ ID เองนี่ต้นทุนเป็นแสนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร คันนี้ต้องบอกว่าเป็นของโชว์นะ เดี๋ยวรอดูกัน คันนี้สีเดิมเป็น Bayside Blue นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะจบด้วยสี Midnight Purple นะ Midnight Purple นะ โอเค เพราะว่าตอนนี้อเมริกามันกำลังฮิตไง Midnight Purple ก็เราก็ต้องจัดไปแบบนั้นนะฮะ วันนี้มีรถเข้ามา Tuning นะครับนะคันนี้ก็ BMW M4 F82 นะฮะ ตอนนี้เขาเรียกว่าสี YAS นะ Yas Marina Blue นะครับ สีนี้คือสีปกหนังสือของ M4 นะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าแรงตึบนะฮะ จูนจูนนิดนิดหน่อยหน่อยๆ เปลี่ยนอินเตอร์นิดหน่อยเขาเรียกว่า bolt on เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็ 600 สบายๆนะครับ อยู่ที่ว่าทุกคนแตะ 600 หมด แต่ยังไม่เห็นมีใครวิ่งผ่าน M3 คันสีขาวของเราสักคัน นี่ พูดแล้วจะหาว่าคุยนะฮะ ก็คุยนั่นแหละนะครับ <laughs> เพราะว่าก็วิ่งไม่กี่รอบนะฮะแต่ว่าอันนี้คือต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นรถที่มันมีสูตรสำเร็จค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มันออกมานานพอสมควรแล้วนะฮะ ก็มีท่าจบ อยู่หลายแบบให้คุณเลือกสรรนะครับ ถ้าเกิดจะไปลึกๆหน่อยก็ต้องทำพวกอินเตอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นรถที่เกียร์มันก็ทนได้ประมาณหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะอัปเกรดขึ้นไปถึงขั้นแบบว่า800-900 torque พันอย่างเงี้ยมันต้องไปทำคลัชนะครับ ซึ่งก็จะโหดกับรถเกินไปคือ หมายถึงว่าอัตราเงินที่เสียไปกับสิ่งที่ได้มามันอาจจะเริ่มไม่ค่อยคุ้มแล้วนะคนก็เลยจะจบกันอยู่ท่าประมาณนี้นะฮะคันนี้ก็ไม่มีdownpipe นะครับพอไม่มีdownpipe ก็อาจจะรีดแรงม้ามากขนาดนั้นไม่ได้downpipe นี่ช่วยประมาณสัก 30 ตัวนะฮะก็คือเป็นการเอา catalytic converter ออกแต่ว่าคันนี้เขาก็ต้องการเสียงที่แบบว่าไม่ได้ดังมากนะครับ ก็อย่างที่บอกมีสูตรสำเร็จเยอะนะฮะใครสนใจนะครับเรื่องของการ tuning นี่ขอให้เลี้ยวเข้ามานะอยากเฟี้ยว เลี้ยวขวาไม่เจอ เพราะว่า Full Function อยู่ซ้าย นะฮะอยากเฟี้ยวเลี้ยวขวาไม่เจอนะเราจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอู่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะมีการจัดของกันชุดใหญ่คือต้องบอกเลยว่า คือลูกค้าที่เนี่ยแม่งเป็นลูกค้าแบบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร มีตังค์ ยิบย่อยอะไรวะ แบบนี้ไงแบบมันนี่มันนี่มันนี่ฮะคือเนี่ยอะไหล่เยอะมากนะครับ สั่งกันมาเต็มวางกองเต็มไปหมด ไม่มาใส่จ่ายตังค์แล้วด้วยนะครับ บางคนขายรถไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องมีการจัดแจงกันชุดใหญ่หน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันเรียกว่า คนอื่นนี่คือบอกว่าโอ้โหมานี่แบบสะอาดมากนี่อู่รถซ่อมรถเหรอเนี่ยแต่ว่าผมต้องบอกเลยสำหรับผมนี่ถือว่ารกนะฮะคือเห็นแล้วมันขัดหูขัดตานิดนึงนะฮะเดี๋ยวคุณรอชมจะเห็นแบบลุคใหม่สะอาดขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะ 650S คันนี้ระบบ coolant นะครับมีปัญหานิดหน่อยนะฮะรถมันเก่าแล้วก็ service กันไปไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ Bentley Flying Spur นะครับ อันนี้ก็เข้ามาด้วยปัญหาเครื่องยนต์สั่นนะครับไฟโชว์ตรวจพบแล้วว่าแกนเทอร์โบหักนะครับหักไปอันหนึ่งนะก็เดี๋ยวรอดูกันเบลเล่นี่เดี๋ยวนี้เราก็ซ่อมเก่งเหมือนกันนะ ช่วยเอาออกจากคลิปไปได้ไหมเวลาซ่อมอะไรเก่งๆแบบไม่ไหวแล้วซ่อมคือซ่อมเก่งเหลือเกินนะหลายคนก็ไว้ใจเหลือเกินนะครับ คันนี้ ผมเห็นตั้งแต่ตอนผมอยู่อเมริกาแล้วนะครับ 993 RS ต้องบอกว่าวันนี้นะ ต้องมี 30 ต้องมี 30 นะครับ แต่ถึงอีก 30 กว่าวันกว่าจะเสร็จ <laughs> ไม่ใช่ราคานี่ไปไกลแล้วรถคันนี้มันมีหลักแบบหลักโหยไม่กี่คันหลัก 10 คันน่ะในโลกนะ Full Function ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมประกอบนะรถคันนี้นะครับทำช่วงลงช่วงล่างนะคันนี้ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะเป็นพี่ปอวัฒนาจูนนะฮะกล่องโมน่าจะโมเทคนะครับคือมันเก่ามากแล้วก็ต้องมาหาอะไรที่ มีความใหม่เข้าไปผสมผสานหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันจะให้มันวิ่งได้เหมือนพวก modern car อย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะตอนนี้ มีปัญหาเรื่องซีลท้ายเกียร์นิดหน่อยนะครับก็มาจอดรอ ซ่อมบำรุงอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเข้าไปเห็นในคอมเมนต์นะฮะหลายๆคนก็คิดถึงนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่คิดถึงกันผมก็คิดถึงทุกคนเช่นกันนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกคือช่วงนี้เนี่ยเราก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับอย่างเป็นทางการของ Full Function เราก็ต้องการที่จะยกระดับนะให้ Full Function เนี่ยตอบรับนะฮะทุกท่านได้มากขึ้นนะครับวันนี้มีการจัดโชว์รูมกันใหม่ด้วยเดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะครับเปิดเข้ามา เจอนี้ก็คือเจอ Supra ก่อนเลยนะฮะอันนี้ที่ต้องบอกว่าไม่ไปสักที
ไม่ไปก็แต่งไปเรื่อย
ไม่แต่งก็แต่งไปเรื่อยนะฮะก็ยังขายอยู่นะใครสนใจนะครับบอกมาเลยวันนี้พกมา5 ล้าน พกมา5 ล้าน ไม่ขายเอาไม่ใช่ทอนตังค์ให้ด้วยนะได้ล้อ FF 37ไปนะครับออฟเซ็ตแบบนี้ไม่มีที่ไหนนะคือโอ้โหมัน ไปสั่ง Volk Racing ก็ไม่ได้แบบนี้นะฮะโช้คช่วงล่าง KWV 3นะครับ set up เรียบร้อยรถนี้ยังวิ่ง 40 โลอยู่เลยนะนี่ใหม่กิ๊กเลยนะยังไม่ได้ run-in เลยนะครับก็อ่ะคุณมาดูโชว์รูมของเราเป็นไงผม set up ไว้เตรียมพร้อมแบบลูกค้ามีที่นั่งอีกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งที่นะฮะ โอ้เป็นไงเก้าอี้ snap on นี่ตัว 20,000 กว่าบาทนะไม่รู้ซื้อมาทำไมนะไม่รู้ด้วยใครเป็นคนซื้อมา นะ คือซื้อมาได้ยังไงวะเนี่ยแพงมากนะครับ แต่ว่าก็เหมือนแบบคือมันเป็นของมีแบรนด์นะของมีแบรนด์มันก็จะแบบดูดีนิดนึงนะฮะอันนี้ก็มาตั้งด้านในให้ลูกค้ามีจุดนั่งคุยอีกที่หนึ่งนะชมรถนะครับ รถตอนนี้เราก็ line up นะ คันนี้เป็นรถหายากเลย ประเทศไทยมีอยู่ 6 คันนะครับ เปิดประทุน 3 คูเป้ 3 นะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นรถของพี่ชายสุดที่รักนะครับอาหง H Drive นะเขาก็เอามาเรียกว่า อุดหนุนกันนะ จริงๆต้องบอกว่าไม่ต้องมาอุดหนุนเราก็ได้นะ แต่ว่าด้วยความว่าเขาก็ น่ารักนะก็คือ จริงๆแกก็มีอู่ของแกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาก็เฮ้ยนานๆ ไม่ได้เจอทีอ่ะอุดหนุนซะหน่อย คนแบบนี้ถือว่าเป็นคนแบบยอดเยี่ยมนะฮะมีตังค์ด้วยชอบเลยนะครับ ก็อ่ะกูที่เอาไปติดฟิล์มซะหน่อยนะมีฟิล์มเดิมอยู่แล้วก็แกะออกเพราะว่ามันอาจจะมีความเก่าด้วยนิดหน่อยนะครับ แกก็มี test แกะของตัวเองมาแล้วนิดนึงให้เราแกะต่อให้ แกะฟิล์มที่นี่นะฮะ ผมบอกเลยโอกาสเจ๊งน้อยที่สุด เพราะว่าผมใช้เครื่อง steam คือแบบเครื่องไอ้น้ำฉีดฉีดให้ฟิล์มมันแบบร้อนย้วยหน่อยแล้วกาวมันละลายแล้วก็ค่อยๆแกะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแกะมาแล้วสีพังเนี่ยไม่ใช่คันนี้นะ พูดถึงเฉยๆวันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับว่าคุณอะไปแบบเขาเรียกว่าไปทำที่ไหนมานะอันนี้เราต้องบอกว่าคือเดี๋ยวนี้ฟิล์มในคุณภาพนี่โอ้โห แม่งมีตั้งแต่แบบของมาตั้งแต่มาจากดาวอังคารอะ ยันของแบบเกรดแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะคือก็ต้องบอกว่าเลือกให้ดี แต่ฟิล์มกันรอยนะ ผมบอกเลย ถ้าจะเอาถูกอย่าไปทำเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะสร้างปัญหามากกว่าการ protect นะฮะอย่างที่ว่าเรียกว่า full function นะฮะราคาก็เรียกว่าพูดคุยกันได้นะพูดคุยกันได้นะครับคุยได้ทำให้ไม่ให้นี่อีกเรื่องนะแต่คุยได้ คุยก่อนได้นะฮะวันนี้เป็นการเรียงรถแบบเขาเรียกว่าแถวตรงเรียงหนึ่งนะฮะแถวตรงเรียงหนึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โห setup นี้เราเคยทำมาในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ ก็เราแบ่งฝั่งไว้ซ้าย Porsche ขวาแมคลาเรนนะฮะ อันนี้นี่คือเพื่อให้แบบคนผ่านไปผ่านมาด้านนอก ได้แบบยลโฉมกันแบบชัดเจนนะไม่มีความสเปซสปะนะก็อันนี้ก็เป็นแมคลาเรน600 LT นะครับคันสีเขียวนี้ขายอยู่นะคะบอกเลยว่าราคาเร้าใจบอกไปแล้วแบบฮะ ก็เรียกว่าลงราคาในอินเทอร์เน็ตไม่ได้ นี่สนใจต้องโทรมาคุย เพราะว่าอันนี้คือมีdownpipe นะครับแล้วก็มีจูนนะของ Full Function คันนี้ก็คือซื้อไปแบบสบายๆไม่คิดอะไรเนี่ยนะฮะก็คือวิ่งแดกทุกคันอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับมีไฟออกท่อนะคือต้องบอกเลยว่ารถ 600 LT เนี่ยหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผมก็เลยต้องเนี่ยนี่ต้องเก็บไว้1คันนะฮะ ต้องบอกเลยว่า จริงๆไม่ได้เก็บหรอก ภาษาการเก็บสะสมอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ใช้มาตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะ คือคำว่าติดมือ <laughs> แม็กกาเลนคันนี้เป็นรถแข่งเรานะครับ โอ้โปรโมทนิดนึงได้ไหมงานที่จะเกิดขึ้นนะฮะ อีกไม่กี่อาทิตย์ละนะครับพีระงาน Full Function Full Throttle นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นการ track day แต่ว่าไม่ใช่ track day แบบว่ามาปล่อยซัดวิ่งกันมั่วซั่วนะครับ เรามีทีมงาน instructor นะฮะจาก Full Function นะครับ แล้วก็นักแข่งของเรา 2 ท่านนะฮะน้องทีมแล้วก็น้องปักนะครับ มาเป็นแบบ instructor ให้คุณด้วย แล้วก็เราจะเริ่มต้นกันช่วงตั้งแต่เช้านะครับ ก็พาดูสนามก่อน คือต้องบอกเลยว่าจอยได้ทั้งหมดทั้ง beginner ทั้งแบบ intermediate นะฮะ สามารถมาร่วมกับเราได้ เอารถของท่านมานะครับ ท่านจะได้รู้เรื่องของการขับขี่ที่ถูกต้องนะ แล้วก็รวมไปถึงการใช้รถของท่านให้เต็มสมรรถนะมากขึ้นนะครับ ดีกว่า คือต้องรถพวกนี้ต้องบอกเลยว่า คือบางทีมีแล้วไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ รถเนี่ยพวกนี้มันออกแบบมาไว้เลี้ยว ถ้าคุณแบบอยู่บนทางด่วนวิ่งกันตรงๆ200-300ไม่ต้องมาคุยกันหรอก เพราะว่ามันไม่ได้ค่อยใช้ skill อะไรเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าตัวรถจริงๆเนี่ยมันมีความสามารถหรือ capability ที่สามารถไปได้เยอะนะครับ เราก็อยากให้คุณได้ทดลองนะฮะใช้สมรรถนะของรถคุณนะโหซื้อมาเป็นแบบหลายล้านใช่ไหมโดยการแนะนำจากคนที่ต้องเรียกว่ามีประสบการณ์นะครับ แล้วก็มี certificate ถูกต้องในการแนะนำในการสอนนะครับ วันที่ 28 ที่จะถึงนี้ยังไงรีบติดต่อเข้ามาตอนนี้ seat เหลืออยู่มัน 5-6 seat นะฮะที่สนามพีระใช่ไหม ช่วงท้ายของวันคุณจะได้นั่งรถคันนี้ นั่งเลย
ที่เดียว
เอ้ยเราใส่เบาะให้อีกอันหนึ่งเลยจริง ๆ ขับโดยแชมป์ของเราทั้งสองคนนะครับ เป็น hot lap ให้คุณนั่งว่าโอ้โหรถแข่งจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะยังไงก็ฝากโทรเข้ามานะเบอร์ด้านล่างนะครับอ่ะ G2RS ก็ยังอยู่ G3RS ก็ยังอยู่นะครับ ขาย ไม่ขาย ขาย ขายนะฮะ คันน้ำพูไม่ขายนะ ก็ นะคน ก็จะบอกเลยว่า อะไรที่ไม่ขายเนี่ยก็ชอบถามมันเข้ามานะครับมันรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ขายก็คือถามหาเรื่องคุยด้วยหน่อยนะ แต่ว่าระวังอย่ามาถามช่วงนี้ ไอ้คันที่ไม่ขายอาจจะขายนะ <laughs> นะฮะเศรษฐกิจนี้ต้องช่วยกันใช้ตังค์ครับทุกคนนะโหคลิปให้แล้วลงเรื่องล้อไปนี่คนชอบมากนะฮะพอผมเห็นว่าคนชอบมากผมเลยกะว่าเดี๋ยวถ่ายเหมือนเดิมเลยอีกรอบหนึ่งแค่เปลี่ยนชุด <laughs> rerun rerun อันนี้มีลงคลิปไปปุ๊บมีคนสั่งเลย มีคนสั่งเลยนะฮะมีคนสั่งเรียบร้อยแล้วใส่ลัมโบนะฮะใส่ลัมโบ STO นะครับเดี๋ยวรอชมกันนะคือตอนนี้ 50 Shades of Gold เนี่ยมันแบบ อะไรอะไรอย่างนี้อะไร
มันนี่
ไม่ใช่ฮะ <laughs> ไม่ใช่ละมันนี่คือท่านี้อันนี้คืออะไร
ยิบจอยยิบจอย
<laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือแบบว่ามันเยอะมันเยอะมันเยอะมากนะคือแบบสีเสือนี่มันโอ้โหต้องบอกจริงนะอยากจะมีรถแบบสักคันที่แบบยังไม่มีล้อคดีรถผมมันมีล้อทุกคันเลยผมก็เลยไม่รู้จะใส่อะไรอยากใส่อันนี้เนี่ยอันนี้อยากใส่มากเลย นะไม่รู้จะใส่รถอะไรนะครับ ก็ อันนี้เลยไหม อันนี้เลยไหมขายไม่ได้แต่งแม่งเลย เอาไหม ได้อยู่นะ ใส่ไปเกิดเลยนะโอ้โหนี่แม่งตัดกับสีทองทองพวกนี้อยู่แล้วด้วยนะ ว่าสวยนะน่าลองดูนะ แต่ว่าเสียทรง heritage เลยนะ ถ้าทำไปนี่จบเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งฟิล์มกันบ้างนะฮะวันนี้เนี่ยผมพาคุณรวดเดียวเลย ดีไหม แบบว่าอิ่มหนำสำราญเลยแหมคิดถึงกันนักนะฮะ จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งนะพูดถึงคิดถึงกันมากๆนะฮะผมนี่เอางี้ไหมเดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายผมไว้เฉยๆเลย30 นาทีเหมือนดูแพนด้าในทีวีสมัยก่อน <laughs> จะได้หายคิดถึงกันสักทีนะฮะแซวเล่นแซวเล่นโอ้โหต้องขอบคุณจริงๆคือต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ออกคลิปนานนะครับเพราะว่ากำลังจัดวางระบบระเบียบอยู่แต่ว่าก็เห็นในคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาก็โอ้โหแบบต้องกลับมาคือไม่รู้จะยังไงละก็ต้องแบบก็ต้องลุยแล้วนะฮะโอ้โห นี่รถอะไรอ่ะสวยจังเลย Film Factory นะฮะนี่ก็พวกงานฟิล์มนะครับ คันนี้ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมที่วันนั้นอยู่ข้างใน นะเฮ้ยนี่รถอะไรอ่ะ เกียร์เหรอ หุยสวยมากเลยอ่ะ ผมบอกเลยว่าเกียร์นี่เป็นยี่ห้อที่ไม่ค่อยเห็นที่เมืองไทยนะแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยถือว่ารถเกียร์นะผมบอกให้ แม่งโคตรดีเลยเว้ยที่อเมริกาตอนนี้นี่คือคนให้มันแบบเกรดแบบ Lexus แล้วอะคือแม่งดีมากเลยนะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาพัฒนามากซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นแบบ นี่นำเข้าเองหรือว่ายังไงนะแต่เป็น EV ใช่ไหม ถ้าเข้าใจไม่ผิดเราเรียกว่าเกียร์ EV5 นะครับรถเดิม เป็นสีขาวนะครับก็มาทำสีดำด้านนะฮะก็เรียกว่าเหมาะสมนะลงตัวนะฮะสวยงามงานฟิล์มเนี่ยช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ เขาเรียกว่า ฉลองครบรอบ3ปี1แถม1นะครับมัดรวมกับเพื่อนมา พอมัดรวมกับเพื่อนมาปุ๊บทำ1คันฟรีอีก1คันหรือใครจะซื้อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตั้งทีหลังก็ได้นะครับ สามารถนะคือตอนนี้ โปรโมชั่นเยอะจริงนะเหมือนยิ่งทำยิ่งแจกยิ่งทำยิ่งแจกนี่มันโอ้โห Full Function หรือโออิชิกินทีนะแจกจนกูงงไปหมดแล้วตกลงไม่รู้มีกำไรหรือ สิ้นเดือนมาไม่รู้มีกำไรหรือเปล่านะครับแต่ไม่เป็นไรเราทำเพราะใจรักนะฮะล้างรถก็ยังเปิดอยู่นะครับโหนี่ซิโลโคถนนย่นเนี่ยคุณดูดิบอกแล้ว อย่าไปรับรถนี่อันนี้เข้ามาวันหลังไม่รับล้างนะไม่รับดูแลนะ นี่คุณดู
เป็นรอยเลย
โอ้โห พื้นเพินแตกหมดเลยอะ เนี่ย บอกแล้วไม่เอา ซิโลโคนี่โอ้โหอย่ามานะวันหลังพื้นทำพื้นแตกหมดเลยใครไม่รู้จักแก๊งถนนย่นผมต้องบอกว่าเขาเป็นกวนที่แบบ คือเขาเล่นกันแหละแต่มันขำอ่ะคือก็ตลกดีนะคือหมายถึงว่าเขาชอบบอกว่าคำว่าถนนย่นนี่คือแม่งแรงแรงจนแบบถนนแบบบิดล้อบิดว่าถนนมันย่นเข้ามาเลยอ่ะก็ฮาดีนะครับเนี่ยซิโลโคแน่เลยเนี่ยคุณดูพื้นเนี่ยฮะ บอกแล้วอย่าให้โหเนี่ยแม่งเลื่อนขนาดเลื่อนนะนี่ยังไม่ได้ออกตัวนะพื้นแม่งแตกเลย นะครับ โอเค วันนี้ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่ะเจอกัน
I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious?